เราควรยอมลดเสรีภาพเพื่อให้โลกปลอดภัยหรือให้มีอิสระแต่วุ่นวายขึ้น
อืมอันนี้มาจากอะไรมาจากอะไร
Civil War
Civil War กัปตันอเมริกา Civil War
ใช่
แล้วเป็นฝ่ายไอรอนแมนใช่ไหมก็จะคนที่มีพลังควรอยู่ใต้กฎหมาย เพราะว่าฮีโร่ไม่ได้หมายความว่าแบบว่าจะสามารถควบคุมตัวเองได้ จะไม่กลายเป็นวายร้าย
อืม
แต่กัปตันอเมริกาแม่งบอกว่าถ้ารัฐบาลคุมเราทุกอย่าง เราก็จะเหมือนเป็นหมากอีกตัวในกระดานเราก็จะแบบไม่ใช่ฮีโร่แล้ว
อืม เราจะไม่ใช่ฮีโร่เราจะไม่เป็นอิสระ
อืมมันก็เป็นคำที่แบบน่าถกเถียงกันมานานว่าเสรีภาพหรือความปลอดภัยเราควรเลือกอะไร
แล้วเราเลือกอะไรดีเพราะเราเลือกไม่ได้เพราะมันก็ดีทั้งคู่
คือจริงๆมันไม่มีใครถูกใครผิดอะเนาะระบบเนี้ยคือแบบมันคือเราจะยอมเสียอะไรสักอย่างเพื่อรักษาอีกอย่างอยู่แล้ว
เออ
จริง ๆ มีเหตุการณ์หนึ่งในประวัติศาสตร์ที่ใกล้เคียงกับ Civil War เนี่ยก็คือ nine one one
ในวันวัน
nine one one อ่ะหลังจากเกิดเหตุการณ์ nine one one ขึ้นอ่ะอเมริกาก็ออกกฎหมายเอ่อ Patriot Act คือหน่วยงานรัฐอ่ะจะเข้าถึงข้อมูลของประชาชน ดักฟังตรวจสอบอินเทอร์เน็ต แล้วแบบทำอะไรได้ทุกอย่างเพื่อความมั่น
โดยไม่ผิดกฎ โดยไม่ผิดกฎหมายด้วย
ใช่เพื่อความมั่นคงของชาติเหมือนไอรอนแมนเลยเออที่พยายามจะแบบว่า
อืม ควบคุม
ควบคุมทุกอย่างเอาไว้ ไม่ให้เกิดเหตุอะไรเงี้ย แต่ก็นั่นแหละ มันก็ไม่มีเสรีภาพไงอืม
เราเหมือนแบบว่าเป็นโดยควบคุมทุกอย่าง
ใช่
เขารู้ทุกอย่าง
ประชาชนมันก็อาจจะรู้สึกว่าแบบใช้แบบว่าเนี่ยภัยการคุกคามเป็นข้ออ้างในการแบบลิดรอนสิทธิ์ของประชาชน
อืม
อืม